สำหรับมื้อคืนพี่น้องคะแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอาอายสกุณาพรสุดเซอร์ไพรส์เมื่อพ่อจ๋ากับอาอายสกุณาพรออกมาร้องเพลงคู่ โอ้โห บอกเลยว่ามื้อคืนนี่ฟินมากๆ หวานแห้งพี่น้องสำหรับพ่อลูกคู่นี้เป็นอะไรที่น่ารักมาก เป็นภาพบรรยากาศโมเมนต์ที่สุดประทับใจ ที่แม่ๆหลายคนรอคอยมานานแสนนานพี่น้องโดนแล้วที่พ่อจ๋านะคะเพิ่นบ่ได้มาร้องเพลงคู่กับลูกสาว ให้แม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็น แล้วมื้อคืนนี้พี่น้องคะทำเอาคอมเมนต์แตกถล่มทลายไปหมดเลย เพราะว่าเป็นภาพเป็นบรรยากาศโมเมนต์ที่น่ารักมาก หลายๆคนเห็นแล้วก็บอกสุดประทับใจอีหลีสำหรับพ่อจ๋ากับลูกสาวนะคะ พี่น้องออกมาร้องเพลงคู่สดใสมากๆ เป็นรอยยิ้มที่เห็นแล้วก็มีความสุขพี่น้องคะเมื่อพ่อจ๋าพงศกรออกมาร้องเพลงปล่อยน้ำเสนาน้องแน่ของคุณแม่แพรวพราวแสงทองอ่าอีหลาน้อยก็ร้องได้ดีแห้งเสียงสูงเสียงใสเสียงโอ้โหบอกเลยว่าเก่งมากสำหรับอาอายสกุณาพรนะคะแล้วพ่อจ๋าเพิ่นเห็นลูกเพิ่น ร้องเพลงนี้ยิ้มพี่น้องเป็นภาพเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆสำหรับ พ่อจ๋าพงศกรกับอาอายสกุณาเชื่อมั่นว่าแม่ๆหลายคนนะคะที่รอคอยอยากเห็นภาพนี้เมื่อคืนอิ่มแบบจุกๆไปเลยสำหรับภาพบรรยากาศโมเมนต์ของพ่อจ๋าลูกจ๋าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับคือสุดปลื้มมากๆค่ะเมื่อคืนนี้นะคะแล้วกระแสตอบรับคือดีมากๆพี่น้องคะหลายๆคนที่รอคอยอยากเห็นแล้วเมื่อคืนผู้ใดเข้าไปในไลฟ์กลุ่มปิดนี่บอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้มพี่น้องคะแล้วสำหรับอาอายสกุณาพรแล้วคือเก่งมาก ร้องเพลงหยังกับหลายๆคน คิดว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กเป็นเด็กหน่อยที่มากความสามารถจริงพี่น้องคะอาอายสกุณาพรนี่คือเป็นคนที่มากความสามารถมีลูกเล่นลูกชนเยอะแยะอ่ายิ่งโตยิ่งพัฒนาการสูงพี่น้องยิ่งตอนนี้พี่น้องคะสำหรับอาอายสกุณาพรนะคะกับคอปเตอร์ณัฐกรแห่งเพิ่นเป็นมวยถูกคู่กันพี่น้องคะขึ้นแสดงบนเวทีเนี่ยสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้แม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เพิ่นไปเห็นกะเอ็นดูเด็กน้อยพี่น้องคะเล่นกันหยอกกันเป็นการอ่าร่วมกันทำงาน enjoy กันแบบพี่น้องเป็นภาพที่น่ารักมากๆเชื่อมั่นว่าแม่ๆคนที่ อ่าชื่นชอบสนับสนุนเด็กทั้งสองคนนี้นะคะเห็นแล้วรับรองเลยว่าพี่น้องมีความสุขแน่นอนนะคะ ภาพบรรยากาศโมเมนต์ของ น้องอาอายกับน้องคอปเตอร์นะคะ แต่เมื่อคืนนี้นะคะเป็นโมเมนต์ของพ่อลูกที่แม่ๆหลายคนอยากเบิงคือเป็นเป็นอีหยังสิเซอร์ไพรส์อ่ะพี่น้องบ่ได้มีอีหยังล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วพอลูกจับมือขึ้นมาร้องเพลงนี้นี่โอ้โหพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าเลยว่าเป็นอีหยังที่ประทับใจ เป็นอะไรที่ประทับใจไม่มีวันลืมเลยแหละอ่าสำหรับบรรยากาศนี้นะคะ
ครับวันนี้ชุดสีม่วง แยกตลาดกาฬสินธุ์พี่น้องวันนี้
อ่า
บรรยากาศดีดีนะครับ วันนี้ขึ้นไหนคะ
วันนี้ขึ้นที่เดิมค่ะเพราะว่าไม่ไหว
ที่เดิมค่ะ ไม่ไหว
อีขันขึ้นเทั้งอัน เวลาหลองให้อะมันเมื่อย ตอนเดินลงไปอะมันเหนื่อย
ระวังเลือด
สวยสง่างามอีหลีพี่น้องสำหรับเด็กน้อยผู้นี้
ค่ะ
โอ้คนบ่หลายปานใด
เนี่ย นิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนพี่น้องคะสำหรับอาอายสกุณาภรณ์ ไหว้ทุกคนเป็นเพิ่น ออร่าใส่สุดใดขึ้นก็งามใส่สุดใดขึ้นก็เด่นนี่แหละพี่น้องถึงบอกว่าอาอายสกุณาภรณ์เป็นคนมีบุญมีวาสนาเพราะว่าอีหลาน้อยเวลาสวมสุดขึ้นแล้วเป็นอีหยังที่แบบเป็นคนละแบบกับอยู่ข้างล่างไหมพี่น้อง ข้างล่างนี่เป็นเด็กน้อยที่ซนเป็นเด็กน้อยที่เหมือนกับจะไม่รู้เรื่องเลยแหละคือดื้อแห้งจังซี่ไหมพี่น้องดื้อแบบเหมือนเด็กทั่วไปเลยแหละเออบ่มีความเป็นนางเอกบ่มีความเป็น พิเศษอีหยังเลยแต่พอขึ้นเวทีนี่ความพิเศษบังเกิดทันทีสำหรับอาอายสกุณาภรณ์เป็นเด็กน้อยที่สร้างตำนานอีหลีพี่น้องคะแล้วเมื่อคืนอีหลาน้อยใส่สุดสีม่วงอ่า สุดได้ก็สวยบอกเลยว่าอาอายสกุณาภรณ์นี่เป็นเด็กที่มีออร่า มีบารมีมีมีบุญในโตเป็นเด็กน้อยที่ส่องแววมากๆนาคีน้อยของเราสมฉายานะคะบอสน้อยอาอายนะคะและมือสงกรานต์มือหลังสงกรานต์นะคะวันที่อาอายสกุณาภรณ์ได้ ทำพิธีกราบเท้าพ่อจ๋าพงศกรแล้วยายสิทธิ์เขาไปเห็น คำที่พ่อจ๋าพงศกรพูดกับอาอายสกุณาภรณ์คือได้ฟังแล้ว น้ำตาไหลพี่น้องเพราะว่าพ่อจ๋าพูดกับอาอายบอกว่า หักอีหลาเด้อต่อไปอนาคตข้างหน้า อีหลาสิเป็นผู้ดูแลวงเสียงวิหกแทนพ่อเป็นจังซี่ไหมพี่น้องคือเพิ่นเว้ากันน่ารักมากอะพี่น้องน่ารักมากๆสำหรับพ่อจ๋าพงศกรนี่แหละพี่น้องคะสำหรับอาอายสกุณาภรณ์แล้วบอกเลยว่าเด็กน้อยคนนี้สมกับเป็นลูกผู้นำแล้วก็ เป็นผู้นำในอนาคตข้างหน้า รับรองเลยว่าอาอายสกุณาพรต้องทำหน้าที่ผู้นำองค์กรหมอลำเสียงวิหก สมกับพ่อเพิ่นฝากไว้ได้อย่างดีแน่นอนพี่น้อง เพราะว่าความสามารถขนาดตอนนี้อายุสิบกว่าขวบยังมีความสามารถหลากหลาย ยังมีไอเดียโพสต์งานโพสต์อีหยังต่างๆที่ออกมาหน้าเฟซน้องนะพี่น้อง เป็นอะไรที่ เหมือนเหมือนไม่ใช่ความคิดเด็กอะพี่น้อง เป็นความคิดที่ดีงาม เป็นแคปชั่นที่เด็ดๆ แต่ละมื้อแต่ละเว้นที่ยายสิทธิ์ชอบเอามาเว้าแคปชั่น แคปชั่นของอาอายสกุณาพรที่ยายสิทธิ์ชอบเอามาเว้าเพราะว่าหยัง เพราะว่าอยากให้แฟนคลับได้เห็นถึงความรู้สึกข้างในของอาอายสกุณาพรที่มีต่อองค์กรหมอลำเสียงวิหกทุกคนที่มีต่อยานุที่มีต่อพ่อจ๋า อันนั้นคือต้องกลั่นกรองออกจากหัวใจของ เขาอีหลีได้พี่น้องเขาจังพิมพ์จังอ่าเฮ็ดออกมาได้นี่แหละพี่น้องคะบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้แม่ๆคนที่ได้เห็นด้านหน้าเวทีเชื่อมั่นว่าแม่ๆเหล่านั้นต่างก็มีความสุขอย่างแน่นอนพี่น้อง แล้วคนที่เข้าไปดูไลฟ์สดปลื้มใจอย่างแน่นอน เพราะว่าโดนๆสิได้เห็นโมเมนต์พ่อจ๋าลูกจ๋าออกมาร้องเพลงคู่นะคะ เป็นอะไรที่สุดเซอร์ไพรส์มากๆ เป็นอีหยังที่ต้อนรับ หลังสงกรานต์เป็นอะไรที่อ่า น่าประทับใจมากๆสำหรับพ่อลูกคู่นี้ ดูทีไรก็ไม่เบื่อดูย่ำแนมใดกะ เป็นความประทับใจอยู่บ่เศร้านะคะสำหรับมื้อนี้ออกมาเว้าถึงเรื่องราวของความน่ารักพ่อจ๋าลูกจ๋าโมเมนต์น่ารักน่ารักที่หลายๆ คนบ่เห็นแตะโดนนะคะ ได้เห็นความน่ารักของพ่อลูกนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ ออกมาเว้า สำหรับโมเมนต์ความน่ารักของพ่อจ๋าลูกจ๋าให้แม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ฟังนะคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ